อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
จุ่มนี่สิตากให้เมื่อกิน เรียกก่อน อย่ามาเอาเขา อย่ามาเอาเขาเป็นนางเอกแล้วมึงทา
บ่เห็นหน้าแล้วค่ะ
ฮะ
บ่เห็นหน้า
มึงทาเห็ดนี่นะ
ถ้าเฮ็ดก็บ่เห็นเห็นแต่ปลา
โอ้
ทางไฟสีฟ้านี่
ต้นอยู่บ่
มีปลาหยังแน่จ้ะ
มาถามให้แม่เอกมาบอก
ให้ปู่เอฟมาบอก
ฮะ
มีปลาหยังแน่จ้ะ
ปลาอีไข่ ปลาอีไข่ปลาบูปลา
มีปลากาเนี่ย
ปลากา
ปลากา
นี่ปลาอีไทย
ปลาอีไทย
ปลายังอีก
เออ ปลาสูตรนั่น เห็นบ่ปลาสูตรนี่หางแดง
เป็นปลาสูตรนี่ปลาสูตร
เดี๋ยวช
ปลาสูตร
นานๆก่อนค่ะ เอา
หางแดง
นานๆปลาสูตรหางมันจะสีแดง
มันมันเป็นสีแดงเหมือนกันแต่ตัวมันต่างกันนะ
ค่ะ ปลาอีไทย
ปลาคอก็มีปลาคอนี่นะ
ปลาอีไทยนะคะ
ปลากา
นี่นี่คือปลาบูนะคะ
ปลาบูทอง
ใช่ปลาบูทองบูเงิน
ปลาช่อนเนี่ยน่ะเนี่ยเอามาเนี่ยปลาคอน่ะ
ปลาคอ
ปลาช่อน ปลาขอนะคะ
ตองตองอัน
ปลาตองสู้หนีก็ได้
วิ่งไปนะปลาตอง
ปลาอะไรอีก นี่จะตากให้ดีเซลไปกินได้นี่
ปลาบู
สิปิ้งต้นสิบ่เอกก้างหลายเด้ แต่ถ้าสิปิ้งกินก็เอาไปสมนี่ตรงตัวนี้
อืม
ตัวจังสี่มันยังแสบ
ปลากา
แมน เนี่ยเอาปลาสดๆนี่เนาะ เนี่ยเนี่ย ปุกหัวมันเลยเดี๋ยวให้ปูเอกมา กินให้กิน
อันนี้เรียนอย่างจะตากแห้งบ่จ้ะ
ตัวนี้เราสิปิ่งมันจังแสบกลางมันหลายอยู่แต่ว่า เอาตัว
ได้หลายเนาะปลากาไปใส่หมองบ่จ้ะเนี่ย
แม่น ตัวใหญ่ๆมัน นี่จะตัวใหญ่ๆ ไม่ได้ เน่า เน่าหมดเลยเอามาอย่างเงี้ย จะไม่มีใครห้องเอาไว้ โอ้ยได้ไง มีก็จะเป็นบวกปุ่มเลย
ไข่ปลาขาวปลาอีไทยบ่
คมมาจากเนาะ นี่ เนื้อมันเราก็ไปตากเนาะตัวจะสีเอกสิปิ่งอยู่บ่เนาะ มึงไข่มันเด้อ กูเห็ดกับว่าสำนานกะ เห็นไหม เห็นไหม
ไข่เต็มท้องบ่จ้ะ
ไข่เต็มท้องแล้วเขาก็เจ้าน้อยเขาก็นำมาจับ <laughs> ห้ามจับปลาในฤดูวางไข่
จับอยู่บ่จ้ะ
นี่บ่
แม่น
โมโหแล้ว จะล้างเอา
กระเพาะปลาพุ่นองปุ่งจ้ะพุ่น
เอาอยู่บ่กินเป็นไหมยาบ่กินจักเถื่อตัวนี้เอียกสิปีกมั้งนี่
ตัวไข่
ตัวที่ไข่ ตัวนี้บ่ไข่ได้เนี่ย ถ้าไข่ท้องมันสิกินแกน ตัวนี้ไข่ขาก ตัวนี้ก็จะไข่บ่ไข่มื้อนี้คือบ่ได้ปลาไข่หลายไข่ไหม ไม่ไข่เห็นไหมล่ะ
ตัวผู้บ่แม่นบ่จ้ะ
อื้อหือมันเป็นหยังบุนี่ก็บ่ฮู้จักนำต้องถามผู้ชำนาญการในเรื่องอันนี้ปลา
มื้อนี้ได้นี่บ่จ้ะซุมื้อก็ได้ประมาณนี้บ่จ้ะ
เมื่อวานนี้มีแต่ตัวงามๆเด้เมื่อวานมีแต่ตัวจังซี่เมื่อวานแต่ตัวอย่างงี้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 
อืม จ้ะ
เที่ยวเที่ยวไข่ตัวนี้มันก็สิไข่อันนี้คือจะไข่เนาะนี่เนาะนี่ถ้าเฮาปิ้งนี่มันสิก้างหลาย
ค่ะ
เพราะว่าเฮากินบ่ได้อันนี้สิปิ้งอยู่บ่นี่นี่บ่ปิ้งบ่สิเอาไว้เอาไว้ให้
จ้ะปากกานี่แหล้วเนาะแซ่บอันนี้
แม่มันจึงบ่มีก้าง
หวานหวานเนาะ
แต่ว่าปิ้งกินร้อนๆก็แซ่บอยู่ดอกว่า
จ้ะ
ดังไฟได้นี่ฟัง
ทางนี้ดังไฟบ่จ้ะ
เออเอาเอาดังหลวดดังหลวดดังหันละปูสิดังไฟจุดไฟ
ดังไฟปิ้งปลาบ่จ้ะ
ปิ้งปลาย่างปลา
เช้านี้ที่โขงเจียมเนาะจ้ะ
ที่ของเกียม
อ่า เช้านี้ที่โขงเจียม
ย่างปลา
อ่า ย่างปลา
ย่างปลาขาว
อ่าพี่จอย
ปลาอีไทย
<laughs> อันนี้ปลาตากแห้งแล้วป่ะจ๊ะ
บอ
มีบลิน
ปลาย่าง
ย่างปลาเผา กินกับแจ่วพริก
กินกับตำไม่สม
จ้ะ
ตำหน่อไม้ส้ม
ตำหน่อไม้ส้ม
อืมเนี่ย
แซ่บป่ะจ๊ะ กินคู่กัน
แซ่บนะเนาะ แซ่บ
เออ
ให้เบิ่งสีสันใกล้ๆนะจ๊ะ
มันคือบ่เอาเกลือมาให้ล่ะฮะ
ทางนั้นก็คั่วปลาแล้วแล้ว
เอาอีลินมันไปใส่กูว่าให้มันเอาเกลือมาให้แน่ กูได้สิเขาอัน ลิน ลิน โอ้ย โอ้ ดีสิ เสียงหลง ที่ลาเป็นหยัง อาบน้ำบ่จัก
ย่างปลาย่างปลา เขาอันนี้อ่านี่เด้
เขาก็สร้างมัน
เขาในนั่น <laughs>